หลวงพี่โต๊ตอนที่สิบห้า ห้าทุ่มกว่าแล้ว อากาศเริ่มจะเย็นลงมาบ้าง เดือนมีนาเมษานี้ ออกมาอาบน้ำก่อนถึงจะเข้านอนได้ แต่อาศัยว่าในวัด มีต้นไม้ต้นน้อยต้นใหญ่ บางต้นที่เป็นต้นไม้ไม่ทิ้งใบ ในฤดูแล้งก็พอให้ร่มเงาได้ ปะทะปะทังกระมวลอากาศร้อนในหน้าแล้งอันร้อนระอุลงไปได้บ้าง อาจารย์หนูวางหนังสือพระเครื่องลง คว้ามือถือขึ้นมาดู พลางนึกสงสัยว่า ทำไมป่านนี้ไอ้ผีขี้เมานั่นถึงไม่กลับมาเสียที หรือว่ามันถือโอกาสนี้เตลิดเปิดเปิงไปแล้ว แต่พอแกกำหนดจิตไปดู ก็ไม่พบเห็นอะไร หาไม่เจอแม้แต่เงา มันไปมุดหัวอยู่ที่ไหนกันวะ แกคิดในใจ กำหนดมองไปทางท้ายกุฏิวัด ก็เห็นมีแต่หมอกควัน มองอะไรก็ไม่ชัดเจน ดูท่าไอ้พระหนุ่มองค์นี้ มันจะมีของดีคอยปกป้อง คุ้มครองพอตัวอยู่เหมือนกันแฮะ ยิ่งคิดก็ยิ่งนึกอยากจะเอาชนะขึ้นมาตะหงิดตะหงิด แกไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย ไม่รู้เป็นอะไร ตั้งแต่ที่ได้เห็นหน้าไอ้พระองค์นี้ มันรู้สึกหงุดหงิดขึ้นวืดๆอย่างบอกไม่ถูก บางครั้งก็อยากกระโดดเข้าไปตะบันหน้า ที่ไม่เคยรู้จักหรือมีเรื่องขัดเคืองกันมาก่อน ไอ้ครั้นจะว่าไปอิจฉามันที่มันหน้าตาดีรูปงามก็ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่ๆ เพราะบางวันแกกลับรู้สึกรักและเอ็นดูเหมือนพี่เหมือนน้อง หรือจะเป็นเพราะมันมีวิชาอาคมพอฟัดพอเหวี่ยงกับแก เอออันนี้ก็พอจะมีสิทธิ์ แต่ก็ยังไม่มีเหตุผลมากพอที่จะทำให้แกรู้สึกอย่างนั้น จริงๆแล้วตัวแกเองก็ไม่ได้เป็นคนที่มีพื้นฐานนักเลงเกเร ใจคอเหี้ยมโหดแต่ประการใด แต่ไม่รู้ว่าทำไมไอ้เจ้าพระองค์นี้แค่นึกเห็นหน้ามันก็มีความรู้สึกอยากจะพุ่งเข้าชนมันให้หงายท้องไปเลยจริงๆ เอ หรือมันจะไปเสียท่าให้กับไอ้พระโต๊จริงๆวะ หรือว่ามันแอบหนีเตลิดเปิดเปิงไปแล้ว อาจารย์หนูคิดในใจ ก่อนที่จะลุกไปหยิบตุ๊กตาผ้าตัวเล็กๆที่มีร่องรอยการพันด้วยด้ายสายสิญจน์เป็นเปราะๆจากโต๊ะตัวเล็กๆบนหัวนอนลงมา หยิบเอาด้ายสายสิญจน์มามัดเพิ่มไปอีกรอบ แล้วลงมือบริกรรมเบาๆ เร่งพลังจิต เพิ่มส่งไปเพื่อเรียกให้มันกลับมา หรือหากมันเสียท่าก็พอจะให้มันเอาตัวรอดกลับมาได้ เพราะตอนนี้ยังไม่ต้องถึงกับเอากันให้ตายไปข้าง เอาแค่พอให้มันสำนึกก็พอ แต่ทางนี้และทางนั้นลึกๆในใจของแกแล้ว อาจารย์หนูแกไม่เคยคิดจะเอาให้ใครตายอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าแกจะมีความสามารถ ที่พอจะทำให้ตายได้ก็ตาม และแกก็ไม่เคยทำให้ใครตายมาก่อนเช่นกัน มีแต่เล่นงานพอหอมปากหอมคอเพื่อลองวิชาบ้างก็เท่านั้นเอง มีเสียงรถยนต์วิ่งเข้ามาในวัด ก่อนจะวิ่งเลยไปทางหน้ากุฏิของท่านเจ้าสำนัก แล้วดับเครื่องลง มีเสียงหมาสองสามตัววิ่งมาเห่ากันเกลียวกราว ก่อนจะเปลี่ยนเสียงครางหยิงหยิง ต้อนรับแสดงว่าคงจะคุ้นเคยกับผู้มาเยี่ยมเป็นอย่างดี อาจารย์หนูเก็บตุ๊กตาไว้ที่เดิม แล้วก็เงี่ยหูฟัง แต่ก็ไม่ได้ยินอะไร ได้ยินแต่เสียงท่านเจ้าสำนักห้ามไม่ให้หมาพวกนั้นเห่าแค่นั้นเอง สักพักก็มีเสียงรถติดเครื่อง แล้วก็วิ่งออกไปจากวัด เดี๋ยวก่อนเถอะมึง ไอ้พวกเห่าเก่งๆนี่ เดี๋ยวเอ็งได้กินไส้กรอกปิ้งของข้าแน่ ฮึๆ อาจารย์หนูพูดเบาๆกับตัวเอง ผมลุกไปลูบเนื้อลูบตัว พอให้คลายร้อนลงไปบ้าง กำลังจะเตรียมตัวจำวัด มองไปทางด้านเณรทั้งสอง ก็เห็นเจ้าโด้นอนคลางอยู่ฮือๆ ลุกไปจับตัวดู อ้าว ไข้รับประทานเสียแล้ว สงสัยจะตกใจจากเหตุการณ์เมื่อตอนหัวค่ำ จึงปลุกให้ลุกขึ้นมากินยาเรียบร้อย แล้วจึงให้นอนต่อ ส่วนเจ้าต้านั้น นอนกลนงากๆ ไม่รับรู้อะไร ยังไม่ทันที่ผมจะได้เข้านอน มือถือก็ดังขึ้น หลวงพี่พงษ์เลขาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ บอกมาทางปลายสายว่า หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ท่านสิ้นลมแล้ว หน้าไปกระแทกกับขอบโต๊ะ ตอนนี้กำลังจะไปส่งโรงพยาบาล เดี๋ยวจะให้รถเลยมารับผมด้วย ผมหันไปทางเจ้าสองตัวนั้น ปล่อยให้มันนอนอยู่ที่นี่แหละ ห้องหับไม่ต้องล็อกให้เสียเวลา ไปสักพักเดียวก็กลับมา เพราะทางเลขาก็บอกแล้วว่า หลวงพ่อท่านไม่ได้เป็นอะไรมาก หลังจากที่หลวงพี่โต๊ดก้าวลงจากกุฏิได้ไม่นาน ขณะที่เดนโดกำลังจะเคลิ้มหลับไป ก็พลันได้ยินเสียงคนครางอ่อยๆ แผ่วเบาลอยเข้ามา ตอนแรกเนนโดคิดว่าเจ้าต้ามันนอนกรน แต่เมื่อหันไปมองก็เห็นเจ้าต้าเพื่อนของมัน นอนหลับเงียบอยู่ โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย คราวนี้เสียงครางแผ่วๆนั้น เปลี่ยนเป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ไผ ไผนาเฮอ เนนโดผุดขึ้นลุกนั่ง ใจก็สั่น กลั้นใจถามออกไป ช่วย ช่วย ช่วยผมด้วย ผมเจ็บ ผมเจ็บ โอ้ย ข้างนอกมีเสียงครางตอบมา ทำเอาเนนโดถึงกับขนลุกวาบเลยทีเดียว หันไปเขย่าเอต้าเพื่อนรัก มันก็อู้อี้อี้ ขยับตัวนิดหนึ่ง แล้วก็เงียบหลับไป น้องเนน ช่วยผมด้วย ผมเจ็บหลาย ผมเจ็บหลาย คราวนี้ชัดเจนเลย เนนโดจำเสียงของมันได้แม่นยำ อ้อย น้องเนน ช่วยอ้ายแน่ อ้ายเจ็บหลาย เสียงออดอ้อนด้วยความเจ็บปวดดังลอดผ่านเข้ามา ทำเอาเนนโดถึงกับเกิดอาการลังเล เรื่องกลัวนั้นไม่ต้องพูดถึง แต่ก็รู้สึกสงสารจับใจ เสียงเหมือนคนกำลังจะตาย หิว โอ้ย น้องเนน อ้ายหิวหลาย เสียงครางแผ่วลอดเข้ามาอีก พร้อมๆกันกับบานประตูค่อยๆแง้มส่งเสียงแอดออกมา โดยไม่มีคนเปิด เนนโดใจเต้นระทึก พลางขยับตัวมองไปที่บานประตูนั้นที่แง้มออกไป แสงพอสลัวสลัวจากภายนอก ส่องพอให้เห็นลางๆ เนนโดถึงกับใจหายวูบ หัวใจเหมือนหล่นไปกองอยู่ที่ตาตุ่ม รู้สึกขนลุกซู่ เย็นวาบไปทั้งตัวอย่างกระทันหัน มันชาไปทั้งร่างกายเหมือนโดนสะกด ข้างนอกร่างของเจ้าชัย นั่งพิงเสาหน้ากุฏิ กำลังมองเข้ามาสบตากับเจ้าเนนโดนิ่ง สารรูปของมันในตอนนี้ไม่มีสภาพน่ากลัวสยดสยองเหมือนเมื่อตอนหัวค่ำ ให้เนนโดได้เห็นแม้แต่น้อย มันยังเป็นไอ้ชัยเหมือนคนปกติทั่วไป ลาช่วยไอ้แน่ มันขยับริมฝีปากเบาๆ แต่เสียงของมันเหมือนมีอำนาจครอบคลุมจิตใจให้มันหวั่นไหวอย่างประหลาด จะช่วยช่วยจังได เนนโดเป็นคนที่จิตใจอ่อนและขี้สงสารอยู่แล้ว ทำให้ลืมความกลัวไปชั่วขณะ อ้ายหิวและก็เจ็บนำเจ็บหลายๆโอ้ย เจ้าชัยพูดออกมาด้วยเสียงสั่นๆ เหมือนคนกำลังเจ็บปวดทรมาน และหิวโหยเป็นอย่างหนัก อ้ายหิวหยังเนนโดถาม ไอ้ชัยก็ตะโกนออกมา กูหิวเหล้าโว้ย ผีไอ้ชัยตะโกนเสียงดัง เพราะรำคาญที่เจ้าเนนโดมัวแต่อึกอักอ้ำอึ้งติดอ่างแต่แล้วมันก็ต้องเปลี่ยนน้ำเสียงมาทำท่าสำออยต่อ โอ้ยไม่ใช่ดอกลาไอ้ขอโทษไอ้หิวน้ำตักน้ำให้ไอ้ ผีไอ้ชัยรู้จุดอ่อนของเนนโดเป็นอย่างดี รีบทำสำออยต่อ เจ้าทำไมไม่ลุกไปกินเอง เฮ้อน้ำตั้งอยู่นั่นเด เนนโดชี้มือไปยังขวดน้ำที่ตั้งอยู่ข้างๆ ไอ้สิไปจังไหนได้ลาก็เชือกมันมัดตัวไอ้ไว้ เจ้าบ่เห็นบ่ มันพูดแล้วชี้มือไปที่ด้ายสายสิญจน์ที่อก แถมยังทำดิ้นทุรนทุรายจะเป็นจะตายให้เห็นอีก ตอนนี้เนนโดถึงจะรู้สึกหวาดกลัวอยู่บ้าง แต่ยังไงเจ้าชัยก็เป็นคนคุ้นเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน บวกกับที่ตัวเองเป็นคนขี้ใจอ่อนอยู่แล้ว ก็อดสงสารมันไม่ได้ โอ้ยไอ้บ่เฮ็ดหยังเจ้าดอกรีบมาแก้เชือกให้ไอ้แน่ไอ้บ่ไหวแล้ว เจ้าชัยให้สัญญาเสร็จก็ครางอ่อยๆเบาๆ ก่อนจะแกล้งทำคอพับแน่นิ่งไป เนนโดใจหายวับ นึกในใจว่าเจ้าชัยคงขาดใจตายไปเสียแล้ว หันไปเขย่าตัวเนนต้าอยู่สองสามที เจ้านั่นก็นอนกลนคลืดๆเลยตัดสินใจค่อยๆลุกไปแกะด้ายสายสิญจน์ออกทีละน้อยทีละน้อย แกะไปมือก็สั่นไป เพราะความสงสาร จึงทำให้ลืมเรื่องเมื่อตอนหัวค่ำ ทันทีที่ด้ายสายสิญจน์หลุดออกจากตัว มันก็ลืมตาขึ้น มองเณรน้อยที่ก้มลงแกะด้ายสายสิญจน์อยู่ มันขยับตัวยึกยักเหมือนจะทำอะไรสักอย่าง แต่แล้วมันก็ต้องชะงักกรึกเบรกจนตัวโก่ง บนหน้าผากของเนนโด ที่ห่างไปไม่ถึงศอก เป็นอักขระขอมโบราณตัวนะ ที่ส่องประกายวาบขึ้นมาเข้าตา จนมันต้องสะดุ้งโหยง ความคิดที่จะเข้าสิงในตอนแรกเปลี่ยนอย่างกระทันหัน เพราะตัวนะ อาคมที่เกิดจากกสิณไฟคุ้มครองและเปล่งแสงประกายเต็มใบหน้าไปหมด เนนโดแกะด้ายสายสิญจน์เสร็จก็ถอยออกมา โดยที่ตัวเองไม่รู้แม้แต่น้อย ว่าตัวเองนั้นรอดจากการถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงมาหมาดๆอีกทั้งไม่รู้ตัวด้วยว่าตัวเองก็มีของดีคุ้มครองตัวอยู่ น้ำน้ำหยิบน้ำให้ไอ้แน่ ผีไอ้ชัยพูดพลางชี้มือไปที่ขวดน้ำที่วางอยู่ไม่ไกลนัก แล้วทำท่างอนแงนจะล้มเหมือนคนกำลังจะหมดแรง เนนโดจึงขยับนิดหน่อยเอื้อมมือไปหยิบขวดน้ำส่งให้ด้วยความกล้าๆกลัวๆ ไอ้ชัยยื่นมืออันเหี่ยวแห้งสั่นระริก แต่ยังไม่ยอมรับเอาขวดน้ำน้องเนนกินก่อนสิมันพูดเบาๆ เนนโดก็ว่าง่ายเหมือนโดนสะกด ยกขวดน้ำดื่มอึกๆแล้วยื่นให้อีก ผีไอ้ชัยก็ทำตาลุกวาวด้วยความดีใจ ให้ไอ้กินอิหลีบลา มันยังทำท่ายึกยักไม่กล้ารับขวดน้ำไปดื่ม อิหลี เฮ้อเนนโดพยักหน้างึกๆเป็นเชิงอนุญาต เจ้ายอมให้ไอ้กินบ่ ผีไอ้ชัยถามเบาๆน้ำเสียงแฝงแววเจ้าเล่ห์ เนนโดมองตาเจ้าชัยแบบงงๆ แล้วก็หลุดปากออกไป ยอมจ้ะ ผีไอ้ชัยยิ้มขึ้นมาทันทีที่ได้ยินคำอนุญาต มันยื่นมือแห้งดำคู่นั้นออกไปเหมือนจะรับขวดน้ำ แต่แล้วมันก็แสะยิ้มกว้างจนมุมปากฉีกขาดออกมาอย่างกระทันหันเสียงดังชั่ว แผลขาดเปิดออกไปจนถึงใบหู แผงฟันทั้งข้างบนและข้างล่างเหมือนถูกกระแทกอย่างแรง จนหักกระจายออกมานอกปาก เลือดสดๆทะลักมาเปิดบนหน้าอก มิหนำซ้ำลูกตาของมันอย่างทะลักพรวดพุ่งเข้ามาใส่เนนโดจนเต็มใบหน้า เนนโดร้องกรีดขึ้นมาคำหนึ่ง แต่เสียงทั้งหมดก็ไม่อาจจะหลุดออกจากปากลำคอได้ เพราะในตอนนี้ มือของมันขยุ่มเข้ารอบคอแล้ว เนนโดครางออก ออกมาได้นิดหนึ่ง สติก็ขาดผึ่งดับวูบไป ไอ้ชัยมันใช้อุบายหลอกเนนโดให้ตกใจขวัญออกจากร่าง มันจึงเข้าครอบงำได้ง่าย บวกกับพลังจิตของหลวงพี่โต๊ดที่ยังไม่เข้มแข็ง และต่อเนื่องพอ จึงทำให้ตัวนะอาคมที่ลงไว้เสื่อมไปโดยง่าย ถัดจากนั้นไปไม่ไกลนัก กลิ่นควันไฟผสมกับกลิ่นต้มไก่ ลอยอ้อยอิ่งยั่วน้ำลาย ออกมาจากกระท่อมปลายนาหลังเล็กๆของตาน้อย ซึ่งในตอนนี้กำลังกลายเป็นวังสวรรค์ของไอ้นำลูกชายคนเล็กของแกและเพื่อนๆคู่หูอีกสองคน เหล้าขาวขวดเล็กกลิ้งอยู่ข้างๆสองขวด บ่งบอกถึงสภาพของคนในกลุ่มเป็นอย่างดี ไอ้แห้ง ซึ่งรูปร่างผอมแห้งสมชื่อ กำลังเกากีตาร์คู่ใจ ครางเพลงผีโลงเย็นของน้าปูพงศิษฐ์อย่างเคลิ้มใจ ไอ้ก๊อตเอ็นหลังพิงเสากำลังอัดบุหรี่พ่นควันขโมง ใช้ช้อนเคาะพื้นกระดานสร้างจังหวะประสานก๊อกแก๊กแก๊ก ส่วนไอ้นำเจ้าของกระท่อมกำลังตักต้มไก่ขึ้นยกซด แต่แล้วมันก็ต้องสำลักพรวดวางช้อนแทบไม่ทัน เฮ้ย มันร้องขึ้นอย่างตกใจ แล้วชี้มือออกไปนอกกระท่อม ทุกคนมองตามออกไป ที่ข้างนอกชายคาเห็นร่างเณรน้อยองค์หนึ่ง กำลังนั่งก้มหน้าตัวแข็ง อยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์ของพวกมันที่จอดทิ้งไว้ข้างนอก เจ้าสามจอมแสบประจำหมู่บ้านยกมือขึ้นขยี้ตา นึกว่าพวกมันพากันตาฝาด ที่เห็นเณรน้อยมานั่งเล่นอยู่บนรถของพวกมันอย่างที่ไม่คาดฝัน เนนโด พวกมันเอ่ยขึ้นพร้อมๆกันแล้วหันมาสบตากันอีกรอบแบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ว่าเณรน้อยในวัดจะมาถึงที่นี่ได้ยังไง เนนโด มายังไงเนี่ย ไอ้นำเอ่ยถามขึ้นอย่างแปลกใจ มันนึกว่าพวกมันจะเมาตาลายที่จู่ๆก็เห็นเณรน้อยโผล่มาถึงกลางทุ่งนาอย่างนี้ จอมแสบทั้งสามคนนั้นรู้จักเนนโดเป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะเคยตามไอ้ชัยไปไถเงินซื้อเหล้าอยู่เป็นประจำ แต่ที่พวกมันแปลกใจจนถึงขั้นตกใจก็คือ ก็เรื่องที่สามเณรน้อยมาปรากฏตัวต่อหน้าพวกมันในกลางค่ำกลางคืน และในสถานที่เช่นนี้ มันไม่ใช่ที่อยู่ของพระเณรใช่ปะวะ กูหิวเหล้า เนนโดเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง เสียงพูดแบบห้วนๆ ทำเอาเจ้าพวกนั้นสะดุ้งโหยงแทนที่จะเป็นเสียงเล็กๆเนอๆอย่างที่พวกมันเคยได้ยินจนขนหู หืมกินเหล้าเนี่ยนะ ไอ้แห้งเพ่งตามองออกไปถาม ทั้งขำทั้งรู้สึกแปลกใจ สงสัยว่าไอ้เณรน้อยนี่ถ้าจะเป็นบ้าไปแล้วกระมัง เออ พูดเสร็จเนนโดก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามอง มองเข้าไปที่ในกระท่อม กวาดสายตามองไปทีละคน ก่อนจะลุกขึ้นจากรถของพวกมัน ก้าวเนิ่นช้าเข้ามาทีละก้าวทีละก้าว จนมาถึงบันไดกระท่อม ก่อนที่ทุกคนจะไม่พูดอะไร เพราะรู้สึกงงไม่หาย เณรน้อยขึ้นมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง นั่งลงขวาขวดเหล้าที่ตั้งอยู่กลางวงขึ้นมาดื่มอักอักแบบรวดเดียวหมดขวด แล้วก็แทกขวดวางลงบนพื้นจนขวดแทบแตก ไอ้ก๊อตมองเห็นเณรน้อยทำแบบนั้นตรงหน้าก็กัดฟันกรอดก๊อตพ่นควันพรืด ขยับตัวทำท่าไม่พอใจ ที่จู่ๆไอ้เณรนี่ มาทำตัวรุ่มร่างกวนตีนอยู่กลางวง แต่ก็ถูกไอ้นำกดหัวเข่าเอาไว้ก่อน ชิบหายแล้วไอ้เณรบ้า นี่มึงแดกทีเดียวหมดขวดเลยเหรอวะ คราวนี้ไอ้แห้งเอ่ยขึ้นมาเสียดายทั้งแปลกใจทั้งตกใจปนเปกันไป จนแทบจะพากันหายเมา เนนโดเหมือนไม่สนใจไอ้พวกนั้น ล้วงมือลงไปในถ้วยต้มยำไก่ร้อนๆคว้าตีนไก่ติดนิ้วขึ้นมาสองสามชิ้นส่งเข้าปากเคี้ยวกรวมๆอย่างคนหิวกระหายกลืนไปต่อหน้าต่อตาเฉย แล้วหันหน้ามาทางไอ้แห้งที่ยังนั่งกอดกีตาร์อยู่ ไอ้สัตว์แม่งเล่นหมาไม่แดก มากูจะเล่นให้ฟัง พอพูดเสร็จก็ทำท่าจะดึงกีตาร์มาเล่นเสียเอง ไอ้ก๊อตที่นิสัยใจร้อนที่สุดในกลุ่มอยู่แล้วมันรู้สึกสุดจะทน พริบตานั้นมันคว้าขวดที่วางอยู่ตรงหน้า ฟาดเปี้ยงเข้าเต็มแรงตามนิสัยนักเลงอันธพาล เสียงขวดกระทบหน้าผากของไอ้เนนโดดังเปรี้ยเต็มแรง ขวดแตกกระจายเกลื่อนเต็มแรงฟาด เหลือแต่ส่วนที่เป็นปากฉลามคาอยู่ สุดปัญญาที่ไอ้นำจะห้ามไว้ เฮ้ยไอ้เจ้าพวกนั้นถึงกับร้องตามพร้อมๆกัน เพราะแทนที่เลือดจะสาดกระจาย แต่เหมือนกับมันเอาขวดตีกับต่อไม้ ไอ้ก๊อตถึงกับนั่งตะลึงเพราะคิดไม่ถึงว่ามันตาฝาดไป เนนโดเงยหน้าขึ้นมา กลับไปมองไอ้คนที่ตีนิ่งอยู่สักครู่หนึ่ง แล้วหันไปยกถ้วยต้มไก่ขึ้นซดโฮกเดียวหมดถ้วย เหมือนคนอดตายมาสักสิบปี เอื้อมมือไปคว้าบุหรี่ที่วางอยู่ข้างๆ ขึ้นมาจุดแล้วอัดควันเข้าเต็มปอด ก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นมาจ้องหน้าไอ้ก๊อต มือฟาดเขม็งแล้วเอ่ยขึ้น มึงแน่มากเหรอไอ้ก๊อต เท่านั้นเองไอ้ก๊อตก็เหมือนกับถูกเหยียบเกียรติ มันขยับตัวลุกขึ้นมาได้ ก็เสือกขวดปากฉลามพุ่งพรวดเข้าเต็มพุงของเนนโด เสียงดังกรอบเบาๆ ขวดแตกละเอียดร่วงกราวแต่ไม่ระคายผิวหนังหน้าท้องแม้แต่น้อย แต่ร่างของมันกลับต้องชะงักอยู่กับที่ เพราะคอของมันตอนนี้ถูกมือของเนนโดคำเอาไว้ ไอ้ก๊อตตาเหลือกค้างจนแทบจะถลนออกมานอกเบ้า ไม่ใช่มันตาเหลือกเพราะถูกบีบคอ แต่มันตกใจจนตาเหลือก เพราะตอนนี้ใบหน้าของคนที่บีบคอมันอยู่ไม่ใช่ใบหน้าของเนนโด แต่ในตอนนี้ไอ้ก๊อตมันจำใบหน้าได้ดีออกออกไอ้ก๊อตได้ส่งเสียงออกออกในลำคอ ทั้งที่พยายามผลักร่างนั้นออก ทั้งพยายามร้องบอกเพื่อน แต่ก็ไร้ผลเพราะมือคู่เล็กๆ แต่แข็งแกร่งเหมือนกับเหล็กของเณรน้อยที่บีบคอของมันจนหายใจไม่ออก ตอนนี้ทั้งไอ้นำทั้งไอ้แห้งต่างก็ลุกพรวดขึ้นมาพร้อมๆกัน ไอ้นำตรงเข้ามาคว้ามือของเนนโดไว้พยายามจะห้ามศึก ส่วนไอ้แห้งก็ล็อกคอของเนนโดไว้ พยายามดึงตัวออกเช่นกัน มึงอยากตายเพราะไอ้เกิด เนนโดคำรามเสียงห้าว คราวนี้ ไม่ได้เรียกไอ้ก๊อตแต่ดันไปเรียกชื่อตาเกิด ซึ่งเป็นพ่อของไอ้ก๊อตแทน แล้วก็ออกแรงสะบัดพรวดเดียวทั้งไอ้แห้งและไอ้นำที่กำลังรัดคออยู่ ก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทางอย่างไม่น่าเชื่อ ว่าคนที่ตัวเล็กๆอย่างเนนโดจะทำได้ แล้วเสียงห้าวๆในร่างของเนนโดก็เอ่ยขึ้น ไปไอ้เกิดมึงไปหาเหล้ามาให้กูแดกอีก พูดแล้วก็ถีบโครมไปทีหนึ่ง ส่งผลให้ไอ้ก๊อตหงายท้องตีลังกาตกกระท่อมลงไป กลิ้งคุกฝุ่นอยู่ข้างล่าง ก่อนจะตาลีตาเหลือกลุกขึ้นได้ ก็แหกปากลั่นฟังไม่ได้สับ วิ่งกระโจนข้ามคันนาไปเป็นคนแรก ตอนนี้ไอ้นำลุกขึ้นได้ มันไม่สนแล้ว มึงจะเป็นพระชีเณรอะไรกูก็ไม่สนใจ ไอ้นำคว้าไหล่เนนโดแล้วกระชากกลับมาอย่างเต็มแรง พร้อมกับเหวี่ยงหมัดเข้าใส่ ไอ้นำเป็นคนร่างใหญ่อยู่แล้ว แรงเหวี่ยงของหมัดมันย่อมไม่ธรรมดา ปัก เสียงกำปั้นกระแทกเข้ากับปากครึ่งจมูกของเณรน้อยอย่างถนัดถนี ไอ้ห่าน้อย มึงก็จะเอาอีกคนเหรอ เนนโดคำรามขึ้น แล้วทำตาขวางมองไปทางไอ้นำ เหมือนจะกินมันไปทั้งตัว ไอ้นำมันได้ยินชื่อของมันเต็มสองรูหู มีแต่เพื่อนสนิทของมันเท่านั้นที่จะกล้าเอาพ่อของมันมาล้อเล่นได้ ขณะที่กำลังตั้งสติ ฉับพลันมันก็เห็นร่างไอ้เณรน้อย มีร่างเงาดำๆของใครคนหนึ่งแอบแฝงอยู่บางๆ ไอ้แห้งก็ลุกขึ้นมาได้ทันที หลังจากนั้น กำลังจะถลันเข้ามาช่วยเพื่อนอีกคน แต่กลับต้องชะงักกึก เมื่อมันมองเห็นร่างที่ยืนซ้อนอยู่กับเนโดชัดเจน มันแหกปากลั่น ไอ้ชัย ไอ้ชัย พะพะผีหลอก ฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่สะสมมาตั้งแต่หัวค่ำ พลันระเหยออกจากร่างกายจนหมดสิ้นอย่างกระทันหัน ทำให้มันหายเมาเป็นปลิดทิ้ง ก่อนจะพาร่างผอมแห้งของมัน พุ่งข้ามซี่ไม้ไผ่ที่เป็นเพิงพักพิงลงไปคุกฝุ่นอยู่ข้างล่าง ก่อนจะโกยอ้าวแหกปากลั่นทุ่งเป็นคนที่สองอย่างไม่คิดชีวิต เนนโดค่อยๆหันมาทางไอ้นำ ที่ตอนนี้มันกำลังยืนขาสั่นพึบๆตาเบิกโพลง หาแรกที่มันนึกว่าตาฝาดพอฤทธิ์เหล้า แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเงาดำสลัวสลัวที่แทรกร่างของเนนโดอยู่ ถึงแม้มันจะเห็นไม่ชัดเจนนักแต่มันก็จำได้ดี ไอ้ชัย มึงนะมึง ไอ้นำพูดตะกุกตะกัก ชี้มือสั่นละลิกไปยังเงาดำสลัวนั้น พลางถอยหลังหนีอย่างลืมตัว เออกูเอง ผีไอ้ชัยในร่างของเณรน้อยพูดพลางก้าวเท้าขยับเข้ามาใกล้ ยายายา ไอ้นำถอยหลังจนชนกับต้นเสากลางห้อง ตอนนี้สติของมันแทบจะขาดผึงลงไปเดี๋ยวนั้น ขาแข้งสั่นพึบๆไม่สามารถควบคุมได้ เอารถมาคืนกู เณรน้อยเอามือข้างหนึ่งจิกหัวของไอ้นำไว้ อีกข้างหนึ่ง ขย้ำกล้วมเจ้าที่ลำคอ แล้วคำรามลอดออกมาใต้ไรฟัน กูกูกูซื้อมาจากแม่มึงแล้ว คำแก้ตัวของไอ้นำเหมือนจะไร้ผล เณรน้อยคำรามแบบเดิมๆซ้ำๆ ก่อนจะทำคอหักดังกรอบโชว์ต่อหน้าต่อตามัน ที่จริงรถคันนี้มันก็ไม่ได้พังสักเท่าไหร่นัก ในวันที่ไอ้ชัยชนเข้ากับเสาไฟหน้าวัด เสร็จจากงานศพแม่ของมันจึงขายไปในสภาพของซากรถถูกๆนั่นแหละ รถคันนั้นจึงกลายเป็นรถของไอ้นำในวันนี้ และวิญญาณของไอ้ชัยเอง ก็ทำท่าเป็นผีไม่มีเหตุผลเอาเสียด้วย อาศัยที่มันเป็นคนเจ้าเล่ห์และพอมีสติอยู่บ้าง มันจึงชี้ไปยังถุงปุ๋ยที่แขวนอยู่บนข้างฝา เล่าเล่า ไอ้ชัยไอ้ชัยเล่าอยู่นั่นมึงเล่าอยู่นั่นมึงอยากกินไม่ใช่เหรอ พอได้ยินคำว่าเหล้าเนนโดก็ชะงัก หันไปมองตามมือที่ชี้ พริบตาที่ผีไอ้ชัยเผลอ มันก็สลัดตัวเองพรวดหลุดออกจากอุ้มมือได้ วินาทีทองไม่ได้มีมากมายนัก มันอาศัยจังหวะนั้นกระโจนพรวด พุ่งทะลุฝาสังกะสีเก่าผุตกลงกลิ้งไปอยู่ข้างนอก ก่อนจะสับเกียร์หมาแหกปากวิ่งฝ่าความมืดตามสหายรักไปติดๆความจริงเมื่อก่อนในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ไอ้ชัยก็เป็นหนึ่งในก๊วนของแก๊งนี้แหละ เป็นเพื่อนรักเพื่อนเกลอกันกับไอ้สามตัวแสบนั่นเอง เคยหัวหกก้นขวิดร่วมมือกันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านกันมาแล้วไม่เว้นแต่ละวัน แต่มาวันนี้ดันมาเจอกันต่างสถานะต่างภพต่างภูมิ ต่อให้รักกันขนาดไหนก็ไม่มีใครจะยอมเป็นเพื่อนร่วมแก๊งด้วยแน่ ตอนนี้ผีไอ้ชัยมันไม่ใส่ใจไอ้พวกนั้นอีกต่อไป มันหันไปปลดเอาถุงปุ๋ยข้างฝาลงมา แล้วคว้าเอาเหล้าขวดเล็กที่ติดย่ามอยู่กระชากฝาออกดังโป๊กแล้วยกขึ้นดื่มอึกๆลูกกระเดือกกระดกแทบไม่ทัน พริบตาเดียวมันก็โยนขวดเปล่าทิ้งลงพื้นดังแคร้ง ก้มลงหยิบบุหรี่ที่พื้นขึ้นมาจุดสูบพ่นควันขโมงอย่างสบาย อารมณ์เมื่อเหล้าได้ที่อารมณ์ก็ได้ฟิล ชีวิตขาแว้นอย่างพวกมัน จะมีอะไรบันเทิงใจไปมากกว่าการบิดรถเบิ้ลเครื่องให้ชาวบ้านได้เจริญพรด้วยการด่าไปทั้งหมู่บ้านอีกเล่า เนโดกระโดดตุ๊บลงมาบนพื้นดีดก้นบุหรี่ว่าไปข้างๆ ก่อนจะเดินตุ่มไปยังเวฟสีแดงเข้มที่เคยเป็นรถคันโปรดของมัน ที่ตอนนี้จอดนิ่งอยู่หน้ากระท่อมพร้อมอยู่แล้ว รถของไอ้แห้งซึ่งมีสภาพใหม่เอี่ยมกึกจอดเคียงคู่อยู่ เนโดไม่ได้ชำเลืองแม้แต่หางตา มันขึ้นคร่อมรถคู่ชีพคันเดิม คันที่พามันไปสิ้นชีวิตนั่นแหละ จิตวิญญาณของมันตอนนี้มันไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น ไม่รู้ทั้งบุญทั้งบาป ที่พาร่างของสามเณรน้อย ที่ไม่รู้อิโนอิเนอะไรมาปู้ยี่ปู้ยำจนไม่เหลือสมณสารูปเลย จะเป็นโชคดีของผีไอ้ชัย หรือเป็นโชคร้ายของไอ้นำก็ไม่รู้ กุญแจยังเสียบคารถอยู่เลย ผีไอ้ชัยในร่างของเณรน้อยขึ้นคร่อมรถได้ก็สตาร์ทเครื่องบึ้มบึ้ม เกือบจะตีหนึ่งของคืนนั้น พระเณรที่กำลังจำวัดอยู่แถบๆนั้นอย่างสุโขสโมสร ก็ต้องมาสะดุ้งตื่นกันเป็นแถวๆเพราะเสียงแผดสนั่นของเครื่องยนต์ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบซีซี ที่กำลังจะวิ่งผ่านหน้าวัด เสียงแสบเกี้ยวหูนั้นไม่มีท่าทีว่าจะผ่อนเอาเลย เหมือนกับมันเจตนาจะบิดสุดเข็มไมล์เพื่อเร่งเสียงให้ดังที่สุดเท่าที่กำลังของเครื่องจะทำได้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อสะใจโว้ย เณรน้อยโดเหกปากตะโกนแข่งกับเสียงจากเครื่องยนต์ที่ตัวเองกำลังนั่งคร่อมอยู่ จากแสงไฟหน้ารถบอกว่ารถกำลังวิ่งผ่านกำแพงวัดมาได้หน่อยเดียว นึกถึงต้นไม้สองข้างทางผ่านไปวับวับ แต่ร่างของเณรน้อยบนรถ ไม่รู้สึกหวาดหวั่นเอาเสียเลย มิหนำซ้ำยังก้มหน้าก้มตาบิดคันเร่ง จนจะสุดปลอก พร้อมกับระเบิดเสียงหัวเราะก้องอย่างสะใจแข่งกับเสียงกัมปนาทจากปลายท่อมอเตอร์ไซค์ รถพุ่งไปด้วยความเร็วเต็มกำลังแรงม้า คนบนรถยังหัวเราะเสียงก้องโหยหวนกังวานชวนขนลุก ข้างด้านซ้ายมือ เสาไฟหน้าวัดปรากฏขึ้นชัดเจนจากแสงไฟหน้ารถ และคล้ายกับมันพุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว คนบนรถเอียงตัวนิดหนึ่ง รถก็แฉลบพุ่งเข้าใส่โคนเสาอย่างรวดเร็ว